โอเค สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วก็อยู่กับ วิดีโอวันเกิดของโจเซฟีน ปีที่2ของช่องนี้แล้วนะฮะ เย้ ว้าว <laughs> โอเค คือ ไม่นึกว่าเราจะได้อยู่กันนานขนาดนี้ ใช้คำพูดแปลกดีนะโจ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วันเกิดของโจเซฟีน 5 ธันวาคม 2568 ฮะ อยู่กับโมเดล ตัวล่าสุดของโจเอง ใช่ ก็โมเดลที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แล้วก็วันนี้นะฮะ นอกจากที่จะมาคุยกัน ในวันเกิด เนาะ ก็เราก็จะมาอ่านฟอร์มจดหมายวันเกิดด้วย ใช่ เราไม่ลืมหรอก เนี่ย ไม่ลืมหรอกเนาะ แบบนะ ฉันโดนเทคโนโลยีแกล้งแหละ โอ้แมน โอเค ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาดูคลิปวันเกิดของโจในวันนี้เนาะ แล้วก็ สุขสันต์วันเกิดทุกคนนะคะ ที่เกิดวันเดียวกับโจ แล้วก็สุขสันต์เกิดตัวโจเองด้วย เย้ วู้ อะไรวะ <laughs> โอเค ก็ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามโจมาตลอดจนถึงวันเกิดก็คือวันนี้นะฮะ แล้วก็ ใครที่ติดตามโจมาตั้งแต่ในร่างแรกเนาะ ก็ขอบคุณที่อยู่กับโจมาด้วยกันตลอดนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ขอบคุณมากจริงๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็หากันจนเจอนะฮะ <laughs> ยินดีที่รู้จัก เป็น วีเทพธิดาแห่งแสงตะเกียงเจ้าของสวนแห่งฝันโจเซฟีนเองนะฮะ แล้วก็วันนี้วันเกิดเราเอง เย่เริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแม่ง อ่านหนังสือเยอะเกิน <laughs> ก็สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าทำไมโจไม่มาไลฟ์ วันเกิดเหมือนวีปกติ <laughs> ทั่วไปนะฮะ คือ โจติดเรียนเยอะมาก แล้วก็ ไม่ค่อยมีเวลามา live stream เป็นชั่วโมงเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็ เลยทำเป็นคลิปแทน แบบว่าเพื่อให้ตัวเองสะดวกกับการอัดคลิปอะเนาะ ก็ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่ม อ่าน จดหมายวันเกิดกันเลยดีกว่านะทุกคน เย่ let's go มาคนแรกของเรานะฮะ ก็คือคุณ ลิเอลแสงซนนั่นเองนะฮะ ก็สามารถติดตามได้ทาง X twitter เอ้ย X twitter ไม่ก็อันเดียวกันว่า X กับ twitter โอ้ย X Twitch แล้วก็ YouTube TikTok นะฮะ ขึ้นช่องทางนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ ตรงมุมขวาบน โอเค จดหมายถึงโจเซฟีนนะคะ ก็คือ ปีนี้ก็มายิ้มหัวเราะอย่างมีความสุขด้วยกันเถอะ แน่นอนว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ของขวัญไม่ทันเดี๋ยวเอาของเดิมไปก่อนนะคะ ก็คือเป็น อะไรนะไฟล์ร้องเพลง Happy Birthday นะคะเหมือนปีที่แล้วนั่นเองนะคะก็ เดี๋ยวโจ แปะไว้ให้เนาะ
せーの、お誕生日おめでとう、ジョセフィーヌさん。とにかくあなたの幸せを祈っています。ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณโจเซฟีนยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปีนี้แก่ขึ้นอีกแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ปีนี้ก็เติบโตขึ้นอีกแล้วนะคะ หวังว่าในอนาคตจะได้มีโอกาส collab เนาะ จากเรียวค่ะ ถัดไปจะเป็นการร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะคะ เอะใจจริงก็อยากร้องภาษาญี่ปุ่นหรอก แต่เอาภาษาอังกฤษดีกว่า งั้นเริ่มแล้วนะคะ 1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Josephine Happy birthday to you. <laughs>
โอเค ก็ ยังไงก็ขอบคุณคุณลิเอลมากนะคะ ที่แบบส่งมาร่วม ให้จดหมายโจในวันเกิดนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เย่ <laughs> โอเค ต่อไป คนต่อไป จากคุณ นกน้อย อันนี้เลนะฮะ <laughs> อันนี้ผมเฉลยเลย เล <laughs> เพื่อนผมเองนะฮะ ก็ <coughs> สามารถติดตามได้ทาง Twitter YouTube นะฮะ ของเลได้เลยเนาะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ ปิ๊บ โอเค จดหมายถึงโจเซฟีนนะครับ เลบอกว่า แป๊บหนึ่ง โอ้ย iPad ค้างอีกแล้ว ฮัลโหล แป๊บหนึ่งนะ ขอตีกับ iPad สักครู่ โอเค ได้ละ ขอโทษเลย เลบอกว่า โอเมเตโต ขอให้ปีนี้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวังไว้ happy happy I love you นะ ใช่ อันนี้ที่เลบอก แล้วก็เลส่ง รูป fan art วันเกิดของเรามาให้ด้วย เธอ มันน่ารักมากอะเธอ ขอบคุณครับ น่ารักอะ น่ารักมากอะ มันน่ารักจริง ผมตาย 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 แล้วอะไรเนี่ย number one coffee angel no no หนึ่ง no หนึ่ง coffee angel โอ้ยแต่ว่าตุ๊กตาเลนกนะฮะ น่ารักมาก ก็ขอบคุณสำหรับ fan art วันเกิด ขอบคุณมากเพื่อน ผมรักเพื่อนว่ะ โอเค คนต่อไป จากคุณจันเจ้านะฮะ ก็ เป็น follower หน้าใหม่ของช่องเราเองนะฮะ เพิ่ง follower กันไม่นานเนาะ ก็ ใช่ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร เขาเป็น สมาชิกสวนบ้านเราเหมือนกันทั้งหมดนะฮะ ทุกคนคือหิ่งห้อยของโจเอง มันนับเป็นหิ่งห้อยหมดนะจ๊ะ <laughs> ก็สามารถติดตามได้ทาง X นะฮะ ของคุณจันเจ้าเนาะ วันเกิดปีนี้ จดหมาย ที่คุณจันเจ้าส่งมาคือ วันเกิดปีนี้ขอให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ สาธุ ถึงปกติโจจะไม่เล่นหวยก็แต่ไม่เป็นไร สาธุไว้ก่อน เราจะเอาดวงส่วนนั้นมาใช้อย่างอื่นนะ <laughs> โอเค ไป ต่อไป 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 อันนี้จาก ไลท์นะฮะ ไลท์เพื่อนรักเพื่อน love ของผมเอง ไลท์ส่งอะไรมา ก็ไลท์สามารถติดตามได้ทาง X แล้วก็ YouTube ของ ไลท์นะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิม แล้วก็ผมบอกไว้ก่อนไลท์เนี่ยคือ ป๊าป๊า แล้วก็หม่าม้าโจเอง นะ เป็นป๊าป๊าโมเดลนี้ แล้วก็หม่าม้าโมเดลแรกของโจนะคะ ที่มากลับมาในชื่อโจเซฟีนเนาะ แล้วก็ใช่ไลท์โจเลเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ใช่ เป็นเพื่อนกันแบบแก๊งด้วยกันนะฮะ 3 คนที่ทำวีด้วยกัน แบบกอดคอกันนะฮะ <laughs> ก็จะพูดอะไรอีกวะ ก็คือก่อนหน้าที่เราจะทำวีอ่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้แบบ นู่นเลยสมัยไหนก็ไม่รู้นะฮะ บอกไม่ได้เดี๋ยวเสี่ยงเกิน <laughs> แต่ก็คือรู้จักกันมานานแล้วแหละ แล้วก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็พอทำวีปุ๊บก็เป็นเพื่อนกันอีก <laughs> ไม่ เราเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้ว ใช่ เราพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะโจ โอ้ อะไรวะ ก็คือเราก็เป็นเพื่อนกันนานแล้ว เมากาวว่ะ ไม่เป็นไรมา ต่อ สุขสันต์วันเกิดครับเธอรักมากๆนะครับขอให้เธอสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอะไรในใจก็ขอให้สมหวังอย่าลืมพักผ่อนแล้วก็รักตัวเองเยอะให้เยอะๆด้วยนะ แนบงามที่ผมโคตรภูมิใจรักนะครับโอเค โอ้ย น่ารักอะ คือแบบ ผมโดนบอมผมโดนเพื่อนบอม งานสวยมากเพื่อน ผมตาย ผมตายจริงทุกคน ผมโดนทั้งเลทั้งไลท์บอม คู่เลยวันเกิด ผมคิดแหละ ลาก่อนทุกคน ผมคิด ในวันที่ดี รักเพื่อนว่ะ อ๋อเผื่อใครสงสัยนะฮะ ชุดนี้ <laughs> คือเป็นชุดหนึ่งที่โจดีไซน์ไว้นะฮะเป็นชุดโจเซฟีนนั่นแหละ คือบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ว่า คือโจลงในทวิต แล้วก็ลงกับเพื่อนนิดๆหน่อยๆ เป็นชุด เรียกไงดีนะ เป็นชุดปกตินะฮะที่แบบว่าชุดใส่ชีวิตประจำวันอะของโจเซฟีนเนาะตัวละครโจเซฟีนนั่นแหละ แล้วก็คือแบบมันน่ารักมากเลยว่า ผมตายทุกคนผมตาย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  สำลักความน่ารักปุ๋ย ขอบคุณ ทั้งเลแล้วก็ทั้งไลค์นะคะขอบคุณมากจริงๆสำหรับ fan art วันเกิดสุดน่ารัก ในปีนี้ขอบคุณมากผมรักทั้งคู่ I love you เพื่อนเพื่อนเพื่อน รักครับพี่ ผมตายผมตาย อ๋อแล้วก็รูป fan art นะฮะเราจะแปะไว้ ในคลิปเหมือนกันเนาะ ฝากโจในอนาคตช่วยแปะให้ด้วยนะโอเค โอเค ไปกันต่อ โอเคคนต่อไปจากคุณแมรี่ซีโร่นะฮะก็คือเป็นผู้ติดตามเรา นานแล้วเหมือนกันนะ นานแล้วนานพอสมควรละ <laughs> ก็สามารถ ติดตามได้ทาง Twitter นะฮะ จดหมายถึงเรานะฮะ ก็คือสุขสันต์วันเกิดครับคุณโจขอให้มีความสุข ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยบ่อยขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจครับ ขอบคุณมากจริงๆนะคะคุณแมรี่ก็ ทางนี้ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ติดตามโจมาตั้งแต่สมัย ปีที่แล้ว ก็ขอบคุณมากจริงๆเนาะ แล้วก็จะพยายามรักษาสุขภาพนะคะถึงแม้ตอนนี้จะป่วยนิดหน่อยก็ตามเพราะว่า นอนดึก <laughs> ก็ จะพยายามรักษาสุขภาพนะคะ <laughs> โอเค ต่อไป จากคุณฮารุฮินะฮะ ก็เป็นPG Tuber นะฮะ เพื่อนเราใน Twitter นั่นเองนะฮะ ก็ คุณสามารถติดตามคุณฮารุฮิได้ทาง Twitter นะคะ หรือก็คือ X นั่นเอง เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ ก็จดหมายถึงโจเซฟีนก็คือสุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้คุณโจเซฟีนมีความสุขนะคะ อยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำดังใจหวัง ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานขอให้ไม่ปวดหลัง ขอบคุณมากครับ ขอให้สิ่งดี ขอให้เจอสิ่งที่ดีคนน่ารักนะ ขอเป็นกำลังใจที่น่ารักและสดใสในทุกๆวันนะเลยค่ะ ก็ขอบคุณคุณฮารุฮิมากนะฮะ สำหรับ จดหมายวันเกิดนะคะ แล้วก็อ๋อ มี fan art มาให้ด้วย น่ารัก น่ารักมาก เฮ้ย ขอบคุณนะครับ น่ารักจริง เฮ้ย น่ารัก โอ้ มีเลข มีเทียนเลข5ด้วย นะฮะ <laughs> ก็คือวันเกิดแล้วนั่นแหละ 5 ธันวาเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณคุณฮารุฮิมากนะฮะ ที่ส่งทั้งจดหมายแล้วก็ fan art น่ารักมาให้เรานะคะ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย น่ารักมาก แล้วก็สามารถชวน collab กันได้ตลอดนะคะ คุณฮารุฮิ อีอี <laughs> ไปต่อไป ต่อไปจากคุณเซโรโตะนะฮะ อันนี้ เราเพิ่งรู้จักกันได้ ไม่นานเท่าไหร่ <laughs> ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องคุณเซโรโตะนะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ ปิ้ง จดหมายถึงโจเซฟีน จุดประสงค์วันเกิดก็คือสุขสันต์วันเกิดนะโจ ขอให้เป็นวันที่ดีอีกวัน ขอให้ ผ่านพ้นอุปสรรคดูแลตัวเองด้วยโดยเฉพาะการนอน ครับผม <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยๆ เป่าเค้กแล้วก็อธิษฐานได้เลย จริงๆเราอวยพรไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่เป็นไรฮะ ขอบคุณมาก แค่นี้ก็แบบดีใจมาแล้วจริงๆเนาะ ต่อไปดูของขวัญ มีส่งแฟนอาร์ตมาให้ด้วย ว้า น่ารัก น่ารักอ่ะ ก็ขอบคุณคุณเซเลโตะมากจริงๆนะฮะ เอาจริงๆแค่ส่งจดหมายมาให้นี่ก็คือแบบ ดีใจมากแล้วนะทุกคน โอเค ผมขีด <laughs> ผมขีดในวันที่ดี
Oh yeah!
โอเค ก็คือมีคนส่งเพิ่มเข้ามานะฮะ ก็เลยอัดมาอัดแยกอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค มีจดหมายจากคุณชนุการคนเวียงละคร ศรีเวียน จัน จยานพกุล ไม่รู้ผมอ่านถูกไหมผมขออภัยด้วยนะ โอ้ ผมเพิ่งตื่นเลย <laughs> ขออภัย สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ Twitter ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปให้ แปะปึ้ง จดหมายถึงโจเซฟีนฮะ เขาบอกว่าปีนี้สั้นๆนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยว แปะให้ทุกคนอ่านนะคะ เพราะว่ามันเป็น Google เอกสารนะฮะ โอ้โห my god ผมอาจจะอ่านไม่หมดก็เดี๋ยว เปิดเป็น ให้สิริอ่านไปควบคู่แล้วกันนะฮะ ปิ๊ง แล้วก็มีภาพให้ โจเซฟีนด้วย วาย ซึ่งเป็นภาพอวยพรวันเกิดนะฮะ ภาพนี้เลย แปะปิ๊ง เหมือนเดิม คือ ผมอาจจะอ่านไม่หมดนะคะ ขออภัยด้วย ก็คือมันยาวมากจริงๆ ขออภัยนะฮะ คุณชนุการ แต่ว่า ขอบคุณมากจริงๆฮะ โอเค งั้นผมจะอ่านท่อนแรกก่อนละกัน ถ้าเป็นบทสวดเดี๋ยวผมให้ซีอ่านเนาะ ปีที่แล้วผมอวยพรลวกๆไป ปีนี้เลยปรับปรุงความในใจและพรวันเกิดชุดนี้ให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ในวาระการวันเกิดในวันก่อนที่ผมจะได้ก่อน ที่จะได้อวยพรวันเกิดนี้ผมขอพูดอะไรสักหน่อยครับ หากแม้การเรียบเรียงข้อความนี้มีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ นับจากวันที่ 8 พฤษภาคม 2517 วันที่ผมตัดสินใจแห่งยิ่งใหญ่ในชีวิตในการตัดสินใจติดตามวงการวีทูเบอร์ของประเทศไทยอย่างจริงจัง ดังสุภาษิตจีนว่าคนเรามีบุญวาสนาไม่ว่าจะอยู่ไกลกันเท่าไหร่ก็ยังคงพบหน้ากันรู้จักกัน แต่ถ้าไม่มีบุญวาสนาต่อให้อยู่ตรงข้ามกันก็ไม่พบเจอหน้าหรือรู้จักกันเลย วันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2567 พอดีตื่นเช้าใส่บาตรเสร็จเห็นไลฟ์ช่องนี้ปรากฏขึ้นมา โจไลฟ์เช้า ดูเลยเป็นช่วงไหน ตอนแรกผมแค่จะลองเข้าไปดูเพียงเท่านั้น ว่าน่าสนใจหรือไม่ เราจะเป็นช่องที่ใช่สำหรับผมไหมจึงได้เข้าไปรับชมและติดตาม เมื่อได้พบเจอแล้วผมได้เห็นถึงคุณภาพและศักยภาพที่น่าสนใจ เลยทำให้ผมสนใจช่องนี้และติดตามเรื่อยมาครับ โอเค จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2567 วันเกิดโจปีที่แล้วนะฮะ ถึงเวลานั้นผมก็สามารถตัดสินใจได้ทันทีว่าต้องไป แบบต้องติดตามและร่วมสนับสนุนเป็นกำลังใจเล็กๆก็พอแล้ว จึงเริ่มติดตามเรื่อยมา รวมไปถึงตั้งแต่ได้มารับชมก็ดี ร่วมสนับสนุนตามกำลังทรัพย์ก็ดี ตั้งแต่วันแรกจน มาถึงวันนี้นั้นผมได้ประจักษ์แจ้งว่าช่องนี้นั้นได้ยอมเสียสละเวลามีค่ามาสร้างคอนเทนต์และ entertain แฟนคลับทุกคนโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากและเงินทอง ด้วยความรักและตั้งใจและเอาใจใส่อย่างดียิ่ง พร้อมทั้ง ยังมีความสามารถรอบด้าน ทั้งยังเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่การศึกษาและมีปณิธานในการนำความรู้มาพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง อันเป็นบุคคลที่หาได้ยากยิ่งในตอนนี้ และยังมีไหวพริบสติปัญญาอันยอดเยี่ยมและยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะสดใสงดงาม แต่ช่วงไม่สบายก็ยังเสียงดูดีดุจสุภาพบุรุษอันเป็นเอกลักษณ์ <laughs> โอ้ เอาโจเซฟขึ้นมาหน่อยดิ เอาโจเซฟขึ้นมา เฉพาะตัวโดยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูด มานี้เพราะประกอบกับสิ่งที่คุณแสดงให้แก่แฟนคลับอัน เห็นอันมีผลประจักษ์แจ้งแก่ทุกคนนั้น เช่นนั้นผมจึงกล้ายืนยันนั่งยันนอนยันคลานยัน <laughs> และสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าช่องนี้นั้นเป็น VTuber ที่มีคุณภาพอีกช่องหนึ่งของประเทศไทย ผู้ที่ เมื่อผมได้มาติดตามและร่วมสนับสนุนแล้วนั้นผมรู้สึกได้เลยว่าผมคิดถูกต้องแล้วที่ได้มาติดตามและร่วมสนับสนุนช่องนี้สำหรับผมบอกได้เลยว่าไม่รู้สึกเสียใจและเสียดายใน การตัดสินใจครั้งนี้เลย สม พึงควรยิ่งแล้ว ที่ผมได้ยกสถาปนาเป็น VTuber ชั้นสูง ว้าว ผู้ที่ผมได้ร่วมทำการร่วมติดตามและสนับสนุนผลงานไปตามกำลังทรัพย์และเวลาไปจนถึงที่สุดของอีกฝ่ายและฝ่ายในอนาคตภายภาคนี้แล ผมพูดอาจจะดูเพ้อเจ้อหรือแปลกไปแต่นี่คือสิ่งที่ได้มาจากใจจริงกับผมบอกว่าช่องนี้จะรักษามาตรฐานและพัฒนาสิ่งที่เป็นอยู่ด้วยใจรักและมั่นคง เป็นมิ่งขวัญแก่แฟนคลับทุกคนและสมกับที่คนพร้อมใจมาติดตามวีที่ดีและมีคุณภาพแบบคุณต่อไปนะครับ รวมถึงความสุข ความทรงจำที่ได้พบคุณและจะจดจำบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่น่าจดจำไปตลอดชีวิตจนกว่าจะหมดลมหายใจ ไปในภาค หน้านี้แหละ ในวาระอันเกิดครั้งนี้ค่ะผมขอเรียนเชิญ ขออัญเชิญพรวันเกิดหลวงครูบาประตูเวียงฝั่งตะวันออกได้เรียบเรียงไว้อวยพรคนที่มีความสามารถในกาลครั้งนี้บัดนี้เป็นเวลาอันมงคลฤกษ์จึงขอจะอวยพรตามบทหลวงว่า ให้ไปอ่านที่บทสุดท้ายได้เลยครับ โอเค อันนี้ขอข้ามมาอ่านบทสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวที่เหลือให้ซีดีเป็นคนอ่านให้อย่างรวดเร็ว ขอบทอวยพรที่ข้าได้อวยพรมานี้ทุก บททุกบาททุกบรรทัดนี้จงสถิตอยู่กับเจ้าของช่องแฟนคลับช่องนี้และคนที่มารับชมไลฟ์ทุกท่าน ทุกคนตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุนะฮะ ก็ขอบคุณคุณชานุการมากเลยนะฮะ ที่มาร่วมอวยพรปีนี้ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมาก โอ้ยดีใจอะ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ โอ้ย ไม่รู้จะยิ้มยังไงเลยเนี่ย <laughs> ตื่นมาอ่านจดหมายต่อแล้วก็แบบ โอ้ย โอ้ ขอบคุณมากจริงๆฮะ มา <coughs> ต่อไปเลยนะฮะ จดหมายจากคุณ อันนี้จดหมาย ฉบับสุดท้ายที่โซดานะ จดหมายจากคุณทาทูทูนะฮะ ก็คุณทาทูทูบอกว่าสุขสันต์วันเกิดครับ โตขึ้นอีกปีแล้วนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง การงานเรียนเรียนมั่นคง มีกินมีใช้เยอะๆอยู่กับพวกเราสหายผู้ติดตามไปนานๆ FA วันเกิดรอย้อนหลังได้เลย เพราะใกล้สิ้นปีเหมือนจะสิ้นงานและกิจกรรมกองเยอะมาก และสุดท้ายนี้ ขอบคุณที่เลือกเรามาอ่านและสุขสันต์วันเกิดครับ โอเค ไม่เป็นไรฮะ คือทางนี้ทางโจเองก็ จะคิดแล้วเหมือนกันนะคะ โอ้ สิ้นปีเหมือนจะสิ้นใจ <laughs> ก็ อาจจะดูจากเสียงได้เลยนะคะ คือเสียงหล่อมากตอนนี้ ไม่เหมือนกับที่อัด ก่อนหน้านี้นะ โอ้ย <coughs> โอ้ โอเค คุณค่ะครูทูเขาเสริมมานิดนึงอันนี้ น่าจะ อ่านได้อยู่มั้ง ขอวิธีการกินกาแฟแล้วไม่ง่วงหน่อยครับ <laughs> โจอยากจะบอกว่า เรื่องนี้นั้น ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคนนะ <laughs> ไม่สามารถ <laughs> บอก ไม่สามารถไอ้นั่นจริงๆ เพราะว่าบางคน อย่างที่แบบเพื่อนโจอย่างเงี้ย ก็แบบกินกาแฟแล้วง่วงก็มี <laughs> โอเค ก็ไว้เท่านี้ก่อน <laughs> ที่อ่านมาอ่านเพิ่มเนาะ ยิปปี้ <laughs> โอเค ทุกคนน่ารักขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ส่งของขวัญแล้วก็ส่งจดหมายมาให้เราในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอวันเกิดของโจนะฮะ ก็ อวยพรกันสักหน่อยแล้วกันถึงจุดนี้แหละ ก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามเราแล้วก็ support งานของเรามาตลอดนะฮะ มีความสุข happy ในทุกๆวันแล้วก็ โชคดี ถูกหวยนะฮะ ความจริงก็อวยพรไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน แต่ว่า ขอให้ทุกคน happy happy มีความสุขนะคะ เจอคนน่ารักในชีวิต เข้ามาในชีวิตตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปวันเกิดของโจปีนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ในไลฟ์หน้าหรือว่าวิดีโอหน้าเนาะ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่แล้วก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย เย้ วู้ ลาก่อยฮะ เย้